100%เป็นตัวตึงแห่งท้องทะเลมันคือกลุ่มของสัตว์จำพวกวาฬโลมาหรือว่าวาฬเพชฌฆาต สัตว์จำพวกนี้เนี่ยเรียกได้ว่าวิวัฒนาการแบบสมบูรณ์แบบร่างกายของมันเปลี่ยนแปลงไป 100%เพื่อที่จะใช้ชีวิตอยู่ในน้ำแล้วก็สามารถครองน่านน้ำในโลกนี้ได้ด้วย บรรพบุรุษของวาฬและโลมาเนี่ยค่อนข้างคล้ายกับหมาป่านะ แล้วก็เป็นญาติกับฮิปโปด้วย คือมันแตกสายออกไปเป็นฮิปโปอีกสายหนึ่งออกมาเป็นวาฬหรือโลมา สัตว์จำพวกนี้เนี่ยลงไปอยู่ในน้ำทะเลเมื่อ 50 ล้านปีก่อน พร้อมกับพวกแมนาทีเลย แต่สิ่งที่ทำให้มันวิวัฒนาการไปมากกว่าพวกแมนาทีคืออะไร คือแหล่งอาหารไงล่ะ สัตว์พวกนี้เป็นสัตว์กินเนื้อ แมนาทีเนี่ยกินพืช พวกนี้กินเนื้อ แล้วเนื้อเนี่ยมันมีอยู่ทั่วเลย ไม่ได้มีอยู่แค่ที่ชายฝั่ง ทะเลลึก ทะเลตื้น ทะเลเหนือ ทะเลใต้ มีปลา มีเนื้อให้กินหมด พวกมันก็เลยสามารถวิวัฒนาการเป็นหลากหลายรูปแบบจนครองน่านน้ำในปัจจุบัน ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี่ยขาหน้ากลายเป็นครีบเห็นเลย ขาหลังไม่มีหดกลับไป หางเนี่ยก็ยาวขึ้นแล้วก็กว้างแบนขึ้นฮะ เป็นแรงขับทรงตัวว่ายน้ำได้เร็วขึ้น รูจมูกเนี่ยต่างกับแมนาทีมันไปอยู่บนหัวก็จริงแต่มันเลื่อนไปเลื่อนเข้าไปอีกไปอยู่ตรงกลางตัว ยิ่งทำให้มันขึ้นมาหายใจโดยไม่ต้องโผล่อะไรสักส่วนเลยแค่แหย่รูขึ้นมาบนอากาศหายใจ แล้วก็ไม่ต้องมีใครตรวจจับเจอ การหายใจของมันเนี่ยไม่ใช่ระบบอัตโนมัติเหมือนสัตว์บกนะ แต่มันเลือกหายใจเป็นเฉพาะเวลาที่อยากจะหายใจหรือเวลาที่ปลอดภัยมันก็จะขึ้นไปเหนือน้ำไปพ่นฟองนะอย่างที่เราเห็น แต่ว่าสิ่งที่สำคัญของระบบหายใจเลยนั่นก็คือปอดของมันเนี่ย ปอดมันเนี่ยค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีความสามารถในการเก็บออกซิเจนทำให้มันสามารถใช้ว่ายน้ำใช้พลังงานว่ายน้ำหรือว่าดำน้ำลึกได้ค่อนข้างนานนานกว่าพวกแมนาที แต่อาวุธที่แท้จริงของสัตว์จำพวกวาฬโลมาวาฬเพชฌฆาตนั่นก็คือ echolocation คือการใช้เสียงสะท้อนส่งคลื่นเสียงออกไปตรวจจับวัตถุด้านหน้า จะไกลแค่ไหนเนี่ยมันก็ส่งออกไปแล้วรอสะท้อนกลับมา มันก็จะได้รู้ได้โดยไม่ต้องมองเห็นว่าด้านหน้ามีก้อนหิน ด้านหน้ามีปลาหรือมีอะไรคอยขัดขวางมันอยู่ อีกทั้งสัตว์จำพวกนี้เนี่ยยังมีความฉลาดมากฉลาดเทียบกับมนุษย์เด็กได้เลยนะฮะ มีความรู้สามารถฝึกได้ แยกแยะสีแยกแยะสิ่งของได้นะฮะ แล้วก็สั่งให้มันทำตามคำสั่งได้ ฉลาดจริงๆ และจากที่พูดไปทั้งหมดก็ต้องให้แหละ ต้องให้พวกนี้ไปเลย 5 ดาวนี่แหละสายพันธุ์ที่ครองแชมป์ คือพวกมันวิวัฒนาการอย่างสมบูรณ์จนตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นเจ้าทะเล